จับอันใดก็จับไปโลด ถ้าสิมาหลายใจว่านั่น ไม่บ่ อย่าบอกเด้อว่าอันนี้ อย่าไปเว้าเด้อใจอย่าอายเขา นี่ยกขึ้นไว้ที่
นี่เก็บมานั่นใคร นี่
นี่
ได้
เสียนะ
เอากระบวยใส่
เอาไหนอะรับประเคนยังอะโยมจะได้วิ่ง
นี่แล้วครับ
แม่ล่ะแม่ไปไหน
ใจเย็นใจเย็น เอาบัวลอยมาก่อนกาแฟ เดี๋ยวนี้ ไปเลยไป
ไม่รอใครหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ ไปเลย เชิญเชิญ
เอาไหนก่อน
นี่
คนละแถว คนละแถวไป ถ้าจะยกยังไงอะยกทั้งโต๊ะแล้วกัน
ช่วยยกช่วยเดียวก็พอแล้ว ช่วยเดียวก็นิมนต์ครับ
อันนี้มนต์ครูบาอาจารย์รับประเคนหน่อยครับผม
นั่นแหละแม่เดี๋ยวไม่ต้อง
พระครูพระครูมาพระครูพระครู
มานิมนต์นิมนต์
เอาข้างไหนอ่ะ
ว่า จะใส่ครูบาอาจารย์ได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
ยกมานี้
ลูกศิษย์ลูกหาเชิญเชิญ
แค่ยก
คนละชามคนละชาม
เออ
ทีละชามเหรอคนละชามเดียว
ชามเดียวพอ ชิดๆกันชิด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  ชิดชิดถ้วย ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย เนี่ยแล้วก็ไปถึงโน่นเลยนะไอ้ที่หม้อ แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหลาย ขนม ติดติดกันด้วยนะจานหนอมติดติดถ้วยต่อไปอ่ะ แล้วก็ไปเส้น ไปเส้นด้วยนะ นั่นแหละ นี่ไง ไข่มีไข่อยู่ข้างล่าง ไปดู เหยียบไปเรื่อย บัวลอย นั่นไม่ได้นะ บัวลอยทันไหม ทัน ต่อกันไปด้วยนะบัวลอยไปด้วย ชิดชิดกัน ตามด้วย โลก ขนม อันนี้หมดแล้วข้างหลังอีกต้มขนม ครับ เอาพร้อมนะ เคน เคนน้องเคนเคนนี่แหละ เคนนะเคนอ่ะ จานเนาะเคนขนมขนม กล้วย ขนมกล้วย เน่นเน่น นั่นแหละเน่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวเคนขนม ยังมาทำเคน อันเดียว
ไปแขกไม่จ้าทานคุณแม่
กล้วยแขกก็แขก ครูว่องเขาต้มอยู่ข้างในเด้อ ก็ถือไปให้ดอกเมย นิมนต์ครับ รอจาน ใหญ่ รอจานเด็ก ขณะนี้เวลา6:17 นาที
อาจารย์เดชทำไมไปเฉยๆเขาบอกเอาก่อน
นี่จะเด็ดเนี่ย
ต้องไปติดโน้นต้องไปติดโน้นแล้วอันนี้เรามอง
ติดแสงไฟนะ
ไฟ
มืด
รอก่อนอาจารย์เดชรับก็ตื่นพ่อ
อาจารย์เนี่ย
สองแถวนะครับสองแถวสองแถวนี่สองอย่างนะครับ ราดหน้าอย่างหนึ่งแล้วเพาะปลาอย่างหนึ่ง เพาะปลาที่มีไข่นะครับ แล้วก็ราดหน้า
ทนครับอาจารย์
เที่ยวนี้ก็ต้อง
อาจารย์เดชไม่มีเรียบร้อยนะครับรออาจารย์อย่างเดียว
สองอย่างสั่งกัน
เอาสองอย่างชั้นไวเลย
สองอย่างเขาก็พิจารณาเองว่าจะเอ๊ะจะเอาราดหน้าดีไหม นี่ จะฉันราดหน้าหรือก็เอ๊ะเป็นห่วงกระเพาะปลาเยอะนี่
เอาเลย ก็มาลองสอบราดหน้าก็มี
นะเป็นถ้าจะฉันกระเพาะปลาราดหน้าก็อร่อยนะ
ถ้าเครื่องอยากได้เครื่องปรุงใกล้ๆก็ไปจับ ข้างหลังเลยนะ
สองแถวราดหน้านะครับ สองแถวแถบนี้
ถ้า ไม่ชอบราดหน้าก็ไม่ต้องเอาราดหน้าไปนะ แล้วก็เอา
ถ้าจะให้สะดวกหยิบไปเลยสองอย่างรวมกัน คลุกในบาตรเลย เนี่ย
บางทีใส่บาตรเลยก็ได้นะครับ บางทีบางองค์ท่านเอาไปแล้วก็ถ้วยชามหายอย่างเงี้ย ครับผม
บาตรได้นะครับ
จะพูดง่ายๆก็ผมขี้เกียจไปเก็บนะครับ เอาอะไรกัน ปูอ่ะ ฮะ ตรงไหน
สองแถวฮะสองแถว
ตรงไหนเนี่ย
สองแถวนี้
เดี๋ยวให้อาจารย์น้องเอามาให้นะ จริงอ่ะ จริงว่า อะไรไหน
เอาเลยครับ
จันรีโดย
อันนั้นราดหน้านะ นี่กระเพาะปลา ครับสองอย่าง กระเพาะปลาที่มีไข่อ้าวอันนี้ลืมราดน้ำ ได้ครับ ได้ครับ
ไม่มีนะ
เอาเลย
เอาตีเลย
สองอย่าง
ตีเลย
หมดไม่หมด ค่อยว่าไปใหม่
ยากถ้วย
รู้เนาะ โอ้โหสองถ้วยไม่ใช่น้อยนะ
ว่าแต่ก็ต้ม
ช้าๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับรอ
นี่คือปลาเขานี่นี่ เอาได้ รู้ว่าไปยืนรอกัน
เมื่อคืนฝนตกฝนตก ท้องแล้วไม่ค่อยดัง เอาเลยจาน
ได้หมดเลย
ไอ้ของ
กำลังดังขึ้นดังขึ้น
หมดแรงแล้วมั้ง
นะครับถ้วยไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับเทใส่บาตรเลย เพราะว่าเดี๋ยว เอาท่านฉันแล้วก็ถ้วยหายนะ เอาวางไว้ไหน
ขออย่างเดียวอย่าช่วย
เดี๋ยว เอาเข่งไปวางไว้ข้างหน้าสำหรับ
ยิ่ง มีแก้วกาแฟเอาไปก็ลงไปปากธูปเทียน จะไม่รู้ว่ากลุ่มไหน ฝากไปเรียกเลยนะ
มาแล้วแต่ว่าจะ ยังมา
ใช่ครับ มันทอด
วันมาตะกอน
นั่นแหละ เอาเหรอ นั่นแหละ
เนี่ย เดี๋ยวเข็นใต้โต๊ะมา เข็นใต้โต๊ะมาใส่ถ้วยของ
เข่ง เข่งอยู่ข้างนอก กาแฟก็มีนะครับ
ครับผมขนมกรอบ2 10
ที่เลี้ยงเราไม่ต้องไหมในสำนักงานมี
ทำไมไม่จับท้องมือเดียว มันครับ
แถวนะครับ ด้านหน้ากระเพาะ บัวลอยกาแฟก็มีนะครับ
สองอย่างนะครับ สองแถวกระเพาะปลาสองแถวโน่นด้านหน้า มีสองอย่างสองอย่าง
นี่
สองแถว สองแถวเสร็จนี้ สองแถวจากโน้น ราดหน้า หรือจะยังไม่แน่ใจก็ สองอย่างไปเลย รวมไป
เอาต้มปูก่อน
ไปดูช้อนไหมหลวงพี่ครับ ราดหน้ากับกระเพาะปลานะครับ
ไหนก็เลือกเอา
ตามมา
กาแฟก็เป็นได้นะครับ
นะครับ ก็จะได้
ความเจริญก็เป็นสิ่งที่เดินมาได้ ไม่มีความเสื่อมเลย แต่เพราะ
พอหันไปทางซ้ายนะครับ ทางขวาไม่พอ มีมั้ย ทางขวายังเยอะอยู่ แบ่งออกมาทางซ้ายก็ได้
เขาว่าเป็นหัว ระเบิด แสดงว่าอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามโลก พอไหม
ข้างหน้า
จะไม่พอ